รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะทางททบห้าเช่นเดิมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการของเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคย มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงาน ลงนามบันทึกข้อความร่วมมือภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู และเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนธนาคารขยะ ระหว่างอำเภอลืออำนาจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในเขตพื้นที่อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสำเริงทาริวงศ์นายกองค์การบริหารตำบลไร่ขี ในการบริหารจัดการขยะในภาคส่วนของท้องถิ่นครับท้องถิ่นนี้ก็ได้ให้ความสำคัญนะครับในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลไร่ขีเป็นอย่างมากโดยเรามีนโยบายที่กำหนดขึ้นชัดเจนว่าหนึ่งเราจะไม่ซื้อรถขยะสองเราจะทำให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนปลอดถังขยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามประชาชนจะต้องเป็นผู้บริหารจัดการขยะหรือดูแลขยะของตนเอง ท้องถิ่นเองนะก็ได้มีส่วนร่วมกับชุมชนในการขับเคลื่อนการทำกิจกรรมระหว่างท้องที่ท้องถิ่นฉะนั้นทั้งทางชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งเจ้าหน้าที่พนักงานเองก็ต้องให้ความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนไปร่วมกันในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลไร่ขีได้อย่างมหาศาลนะครับโดยเฉพาะปีปีหนึ่งค่าใช้จ่ายในด้านการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าขนขยะไปทิ้งค่าจ้างคนดูแลอะไรต่างๆเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็ประมาณ หกแสนกว่าบาทนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาเงินส่วนนี้ ไปพัฒนาหมู่บ้านของเราทั้งสิบหมู่บ้านได้อย่างสบาย เราจะมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นคณะกรรมการธนาคารขยะระดับตำบลนะครับซึ่งก็มีทางผู้นำหมู่บ้านแต่ละหมู่เป็นประธานกองทุนธนาคารขยะแต่ละหมู่มาขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ
โดยธนาคารขยะรีไซเคิลของเรานะครับเริ่มจุดเริ่มต้นจากบ้านนาล้อมหมู่ที่แปดเป็นหมู่แรก แล้วค่อยๆขยายไปครบจนครบทั้งสิบหมู่บ้านในเขตตำบลไร่ขี ธนาคารขยะรีไซเคิลของเรานะครับเริ่มต้นจากความตั้งใจของคนในชุมชนที่จะกำจัดจัดการขยะในชุมชนของเราโดยมีความคิดที่ว่าใครเป็นคนสร้างคนนั้นก็ต้องจัดการด้วยตัวเองนะครับ
อำเภอลืออำนาจเรานั้นมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด แปด แห่งนะครับ แบ่งเป็นเทศบาล ห้า แห่ง แล้วก็อบตจำนวนอีก สาม แห่ง ในการบริหารจัดการขยะของอำเภอลืออำนาจนั้นนะครับ อำเภอลืออำนาจมีปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกสอง ตันต่อเดือนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับมีขยะอินทรีย์อยู่ประมาณ สิบจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขยะรีไซเคิลอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนถุงพลาสติก ขวดกระป๋อง แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีขยะทั่วไปอีก สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นขยะอันตรายประกอบไปด้วยแบตเตอรี่รถยนต์ หรือว่าขยะที่เป็นมลพิษต่างๆนะครับ เนี่ยเหรอฮะ คือ พอฝาเนี่ยเราก็ไปขายฝาแยก ซึ่งได้แพงกว่านะ หมู่ที่หนึ่งนะตำบลไร่ขีนะครับ เรามาดูการรับซื้อขยะของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยท่านนายกนะจะนำพาพวกเรามาดู วันนี้เรามีขายอะไรกันบ้าง มีขวด นะพลาสติกนะครับ แล้วก็ กระดาษนะกระดาษลัง แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับ ก็
เราไม่มีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการขยะ สภาพแวดล้อมในชุมชนของเรานะครับ จะเป็นสภาพแวดล้อมที่สะอาดมีระเบียบเรียบร้อยนะครับ เรามีการบริหารจัดการตั้งแต่ครัวเรือน นะครับเช่นการคัดแยกถ้าเป็น ขยะรีไซเคิลแล้วก็มาฝากหรือว่ามาจำหน่ายให้กับธนาคารขยะในพื้นที่ในหมู่บ้านแต่ละหมู่ ส่วนเป็นขยะอันตรายนะครับอบตเองเราก็มีสถานที่เก็บให้นะครับ เพราะถึงวันที่สิบของทุกเดือนเราก็จะไปเก็บเองตามหมู่บ้านต่างๆ ที่เราไปจุดวางให้ ชุมชนมีรายได้มีสวัสดิการจากการขายขยะนะรีไซเคิลแล้วก็พัฒนาไปสู่ชุมชนปลอดขยะเป็นศูนย์ เป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการขยะของจังหวัดอำนาจเจริญ
ตอบแทนแผ่นดินสยามให้งดงามและสดใส ช่วยเหลือเจือจุนเป็นต้นบุญคำจุนให้ ยิ้มรับวันสดใสสร้างสรรค์ไปให้สวยงาม